ก่อนวาดปาก
ว่าป่าเป็นแล้ว นี่
วาดปากแล้วก็ต่อตัว
ไอ้ว่าเสร็จไปแล้วป่ะ
ตัว อ้วนอ้วนตัว
ไอ้ว่าป่าเสร็จไปแล้วอ่ะ
เอาคราวนี้มีหาง
ป้าไอ้แค่ตัดอยู่แล้ว
โอ้ยปลาไอถนัดมากเลย
ดูวาดเลยไปแล้ว
โอ้โหนี่เขานี่ปลาปลากระเป้า นี่ปลาอะไร
ปลาดาว
เออ
นี่ปลาฉลาม
ปลาฉลามขึ้นบกเอาหาง
ไอ้ว่าจระเข้ให้ดู
อ้าว
ว่าจระเข้
วาดเร็ว
ว่าจระเข้เองง่าย
อ่ะลูกกระตาปลาอยู่ไหนอะอ่ะลูกกระตา
ไม่มีด้วยแต่ต่อไป
หรือว่าไอ้ว่าจะเล่าว่า
ก็จะเริ่มใหม่
อืม
ที่เหรอ
เอาจระเข้หรือว่าไอ้จะว่าไดโนเสาร์
อ่า
เบื่อฟันอะไรเนี่ยเบื่อฟันอะไร
อ่ามีคีบ